มือของพระองค์ท่าน เคยจับแต่ดาบกำแต่ทวน ออกสู้ศัตรูอยู่กลางสนามรบ ไม่เคยได้แตะต้องมืออิรสตรีใช่หรือไม่เพคะ
ก็จริงสินะ ข้าคือองค์กษัตริย์ที่กระหายศึกและสงคราม จับแต่ดาบทวน มือของอิรสตรีข้าคงจะไม่เคยจับหรอก
ถ้าอย่างนั้น พระองค์ท่าน ลองจับมือหม่อมฉันพิมพ์ใจดูสิเพคะ
จับมือเหรอ ไม่เป็นไรนะ ลองดู โอ้โห มือทำไมนิ่มนิ่ม ต่างจากมือของเรา ข้าจับมือเจ้า ข้ายังรู้สึกแปลกๆ
อย่างที่สอง อ้อมกอดของพระองค์ท่าน นอกเหนือจากพระมารดาแล้ว คงยังไม่เคยกอดอิรสตรีใช่หรือไม่เพคะ
ใช่ นอกจากอ้อมกอดของพระมารดาแล้ว หญิงอื่น ข้านรสิงห์ไม่เคยหรอก
ลองดูสิเพคะ ลองใช้อ้อมกอดของพระองค์ท่าน กอดหม่อมฉันพิมพ์ใจดูสิเพคะ
ก่อนได้แน่นะ
ได้เพคะ
ข้ากอดเจ้า ข้ารู้สึกว่า ไม่อยากปล่อยเจ้าเลย
วันนี้พระองค์ท่านต้องปล่อยก่อนแต่ว่าไม่เป็นไรนะเพคะ เพราะว่าพระองค์น่ะ ได้กอดตลอดชีวิตอยู่แล้วเพคะ สิ่งสุดท้าย จมูกของพระองค์ท่าน เคยสูดแต่กลิ่นคาวเลือดของศัตรู ยังไม่เคยหอมแก้มผู้หญิงใช่หรือไม่เพคะ
จมูกของข้า นอกจากนางเอกลิเกที่ชื่อน้องนุ่นเนตรชนกแล้ว ข้าไม่เคยหอมคนอื่นเลย
ถ้าอย่างนั้น พระองค์ท่าน ลองหอมแก้มหม่อมฉันพิมพ์ใจ
โอ้โห
หรือว่านุ่นเนชนกดูสิเพคะ
หอมได้ไม่มีใครว่าใช่ไหม
ไม่มีหรอกเพคะ
งั้นลองดูแล้วกันนะ ข้าได้